กลุ่มเนี้ยมันจะเป็นกลุ่มที่มันจะทำให้ลูกศิษย์ครูป้อมมีเงินเยอะที่สุดคือกลุ่ม Product Branding กลุ่มที่จะทำให้ลูกศิษย์ครูป้อมฟื้นได้ไวแล้วก็แบบสร้างตัวเองได้ไวคือหาเงินได้เยอะที่สุดคือ Product Branding เพราะว่า Product Branding อ่ะมันเป็นหลักสูตรที่ครูป้อมเนี่ยขมวดทั้ง Facebook และ YouTube เอาไว้ด้วยกัน แล้วทำให้ลูกศิษย์สามารถที่จะกล้าขายของหรือพัฒนาตัวเองให้กลายเป็นสินค้าที่คุณจะเข้าใจจริงๆว่าเวลาเราทำ Facebook กับ YouTube อ่ะมือใหม่ทุกคนจะจะยังกังวลใจกับค่า ad แล้วอ่ะแต่เหนือกว่าตัวที่มันค่าผ่านค่า ad ไปแล้วอ่ะทำยังไงมันถึงจะมีคนมาซื้อเราหน้าช่องทำยังไงถึงจะทำการตลาดหน้าช่องให้ดี คนที่ทำ Facebook ไปแล้วทำ YouTube ไปแล้ว ผ่านกฎไปแล้วด้วย แต่ได้ค่า ad ไม่เยอะ ได้ค่า ad แบบน้อยนิดมากๆเลยแบบ ขึ้นเงินขึ้นวันละเซนเมื่อไหร่มันจะได้ร้อยเหรียญมาเนี่ย เมื่อไหร่จะได้เงิน สามพัน ที่มันเป็นเงินเดือนจาก Facebook YouTube เงินขึ้นวันละนิดวันละน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันการที่จะทำให้ตัวเองมีมูลค่าเนี่ย มันต้องทำยังไง Product Branding จะสอน สอนให้คุณวางเกมการตลาดหน้าช่องของตัวเองว่า เวลาคุณทำคลิป คุณอย่าคิดนะ ว่าคุณแค่ทำคลิป คุณจงทำคลิป เพื่อให้คนดูของคุณรู้ว่าช่องของคุณมีฐานความรู้เรื่องนี้ หรือมีสินค้านี้ หรือคุณมีความโดดเด่นเรื่องนี้ ดีเรื่องนั้นเด่นเรื่องนี้ ให้เขาจำเราให้ได้ ให้เขาจำคุณให้ได้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคุณน่ะคือช่องอะไร แล้วแก้ปัญหาเรื่องไหน คุณแก้ปัญหาเรื่องไหน คนกลุ่มนั้นจะยังอยู่กับคุณ แล้วคนกลุ่มนั้นมีมีปัจจัยที่จะทำให้คุณสามารถที่จะไปพัฒนาให้ความรู้ของคุณกลายเป็นสินค้าได้ไหม Product Branding เป็นเป็นเป็นคอร์สออนไลน์ที่ทำให้นักเรียนมีรายได้มากกว่าค่า ad เพราะจริงๆ แล้วคอนเทนต์ที่ทำออกไปไม่ใช่คอนเทนต์อะไรก็ได้ เพราะคอนเทนต์ที่ทำออกไปแล้วอ่ะมันไม่สามารถขายของได้หรือทำอะไรได้เลย หรือแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรได้เลยอ่ะไม่มีประโยชน์อ่ะกับตัวเอง ไม่มีประโยชน์กับคนดูไม่พอนะ ไม่มีประโยชน์กับตัวเองด้วยนึกออกปะเวลาทำคอนเทนต์ขึ้นไปอ่ะมันคีย์แพงมากๆเลยว่าคอนเทนต์อะไรควรจะขึ้นคอนเทนต์อะไรไม่ต้องขึ้นก็ได้ เอามันออกไปอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเอามันเอามันออกไปเลยมันมันไม่ใช่ว่าเราจะศาสตร์จำนวนขึ้นไปประมาณแบบ สี่ร้อยห้าร้อย คลิป แต่วิดีโอในช่องไม่มีมูลค่าอะไรเลย ไม่สามารถทำให้เราแบบไปขายของได้เลยหรืออะไรเลยอย่างเงี้ย แต่ประเด็นสำคัญมันคือคอนเทนต์เพื่อสร้างมูลค่าหน้าช่อง ซึ่งอันเนี้ย Product Branding มันสอนว่าต้องทำคอนเทนต์ขึ้นไปยังไง สมมุติว่าคุณอยากให้คนน่ะมาซื้อคุณมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ ใดๆมากมาย คือในสวนหนูมี product เยอะมาก อย่างเงี้ย มี product เยอะมาก ถามหน่อยนะ ถ้าเกิดว่ามี product เยอะ แล้วจะให้คนอื่นเขาซื้อ product ตัวเอง จะทำยังไงให้เขาซื้อ อันนี้แหละคือเกม คือเกมการที่แบบว่าทำให้ตัวเองอะโดนซื้ออะมันทำกันยังไงนะคะ